ท่านทันตแพทย์อนุศักดิ์คงมาลัย ห้านาทีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมอนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ต้องขออนุญาต กราบเรียนต่อที่ประชุมผ่านท่านประธานไป ว่าการศึกษาครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการศึกษาที่มีประโยชน์มากนะครับสำหรับ การมองระบบ ที่นำมา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยตลอดระยะเวลา กว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ เราเคยมีคำขวัญ Health for All by the year สองพัน หรือ มีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าก่อนปี สองห้าสี่สาม แล้ว เหตุการณ์ก็ผ่านมาอีก ยี่สิบเอ็ด ปี เรา ได้ยินคำที่ทางท่านอนุกรรมาธิการย้ำ ว่าการ ป้องกันนะครับพูดง่ายๆว่าเน้นหลักการป้องกัน ก่อนการที่จะซ่อมแซมนะครับซึ่งถือว่าเป็นหลักการที่ ถูกต้องเป็นหลักการในอุดมคติ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เรายังอาจจะขาดจิ๊กซอว์บางตัว ที่ประเทศไทยเราเองนั้นเนี่ย มีอยู่แล้วก็พยายามที่จะส่งเสริมใช้มา แต่ผมก็ไม่แน่ใจนักว่าทางคณะอนุกรรมาธิการได้พิจารณาในเรื่องนี้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของการแพทย์แผนไทยและการใช้สมุนไพร ที่ยังคงเป็นปัญหาหลักที่สำคัญที่สุดในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตามที่ท่านอนุกรรมาธิการได้นำเสนอไว้ในบรรทัดสุดท้ายที่พูดถึงการสนับสนุนการบริการเพิ่มคุณค่า ผ่านกิจกรรม บริการที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบสุขภาพ เช่นเรื่องของการใช้บริการโดยแพทย์ประจำครอบครัว เรื่องของการให้บริการโฮมแคร์บริการที่บ้าน เรื่องของการลดวันนอนที่โรงพยาบาล รวมทั้งไปเป็นการใช้ระบบแพทย์ที่ปรึกษาทางไกล ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่ง ของ Modern Medicine หรือเป็นส่วนหนึ่งของการแพทย์แผนปัจจุบัน ที่ยังคงจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยี ใช้ความรู้ขั้นสูง ซึ่งไม่มีใครปฏิเสธ ว่าการแพทย์แผนปัจจุบันการแพทย์แผนยุคใหม่นั้น นำมาซึ่ง ความมีอายุยืนมากขึ้น แต่ความมีอายุยืนมากขึ้น การเจ็บป่วยและรักษาโรคที่รุนแรง และสามารถเก็บคนไข้เอาไว้ได้มีอายุยืนยาวต่อไป เมื่อเปรียบเทียบ กับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ปราศจากการคุกคามของโรคภัยไข้เจ็บ กลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่ม ท้องถิ่นที่มีอาหารที่ดี มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัส แล้วสามารถที่จะรักษาสภาพแวดล้อม ทั้งภายนอกและนิเวศภายในทั้งร่างกายของเขา จนกระทั่งทำให้ระบบการทำงานภายในร่างกายนั้น สามารถจะต้านทานกับโรคต่างๆได้เป็นอย่างดี อันนี้ล้วนแล้วแต่มีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่องของการแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก การแพทย์ที่ไม่ได้ต้องใช้ Modern Medicine หรือใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยและใช้ราคาแพง เข้ามารวมทั้งยาที่มีการวิเคราะห์วิจัย อย่างลึกซึ้ง ดังนั้นในการที่เราจะ ช่วยกันสนับสนุนทำให้การปฏิรูปหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าของประเทศไทยนำไปสู่การ พัฒนาอย่างยั่งยืน จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องพิจารณาว่า โครงสร้างและกลไก ทางด้านระบบสุขภาพของเรานั้น ได้วางอยู่บนฐานรากของแนวคิดหรืออุดมคติ ของความยั่งยืน และการนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่ และมีอย่างมีคุณค่านั้นเนี่ย มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากน้อยแค่ไหน ถ้าจะเปรียบเทียบกับการที่กระทรวงสาธารณสุข มีกรมแพทย์แผนไทย ตั้งขึ้นมา มีการวิเคราะห์มีการวิจัย มีการผลิตบุคลากรในกลุ่มนี้มาไม่ใช่น้อย แต่ทุกวันนี้ คนกลุ่มนี้กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของเศษเสี้ยวของระบบสุขภาพที่ยังไม่สามารถเข้ามา อยู่ในส่วนของระบบที่สร้างนำซ่อมเลยได้เลยแม้แต่น้อย เป็นเพียงแค่เยียวยาเป็นเพียงแค่เกาในในจุดที่คันหรืออะไรเท่านั้นเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ คงเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนผ่านท่านประธานให้คณะอนุกรรมการได้กรุณาศึกษาและชำแหละในส่วนนี้อย่างจริงจังว่าเหตุใด เรื่องของการใช้ บุคลากรทางการแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์และการ ใช้ประโยชน์จากสมุนไพร อย่างมีกลยุทธ์และมียุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดมากพอเพียง ไม่ปล่อยให้ระบบการแพทย์แผนปัจจุบันเลี้ยงต้อยหรือว่าคุกคามหรือข่มขู่ดูแลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนไทยประยุกต์ให้ค่อยๆเติบโตหรือบางที่ก็ตายจากไป ในขณะที่แพทย์แผนปัจจุบันนั้น ยังคงเติบโตอยู่บนท่ามกลางกระแสของการ เติบโตทางด้านทุนทางด้านของโน้ตฮาวหรือความรู้ที่มาจากต่างประเทศเป็นหลัก ในขณะที่ประเทศไทยเราก็มีการสนับสนุนมีคณะกรรมการมีการศึกษาแต่ยังไม่สามารถทำในเรื่องนี้ได้อย่างจริงจังดังนั้นผมจึงคิดว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ระบบสาธารณสุขใน ขั้นมูลฐานของเราหรือระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยสามารถที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ที่เป็นรายหัว แล้วก็ในแต่ละปีดูเหมือนจะไม่พอเพราะค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
ท่านท่านสรุปเลยครับ
ครับผมครับก็ใน ในส่วนนี้เนี่ยนะครับระบบการรักษาพยาบาลแผนปัจจุบัน ล้วนแต่ใช้ทุนสูงขึ้นเรื่อยๆตราบใดก็ตามที่ยังไม่เห็นยุทธศาสตร์ในการที่จะนำเอาแพทย์แผนไทยแผนไทยประยุกต์และการใช้ ทรัพยากรทางด้านสมุนไพรที่เรามีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะทำให้เกิดการปฏิรูปหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านทันตแพทย์อนุศักดิ์คงมาลัย ท่าน